Всем привет ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ RUSLIFE and RUSLANG รายการที่จะมาแชร์เรื่องราวประสบการณ์ชีวิตที่เกิดขึ้นในประเทศรัสเซีย และวัฒนธรรมของรัสเซียที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ ให้ทุกคนได้รู้จักกัน เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปเย้คลี ใน อี พี แรกของรายการ RUSLIFE and RUSLANG เนี่ย เราก็จะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นว่าเราทำยังไงเราถึงได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศรัสเซียเนาะ เอ่อบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยเป็นนักศึกษาเอกภาษารัสเซียของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ใช่ปะซึ่งเราจบไปแล้วแหละประมาณ สองสาม ปีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปอ่ะก็คือตอนช่วงประมาณปีสองอะไรเงี้ยเหมือนเราเรียนภาษาไปได้สักพักใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยอยากใช้ภาษารัสเซียอยากได้ลองพูดจริงๆกับเอ่อกับคนรัสเซียจริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบพยายามหาลู่ทางเพื่อที่ว่าเราจะได้ไปประเทศรัสเซียแล้วก็เราไปเจอกองวิเทศสัมพันธ์หน่วยงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเขาเนี่ยจะส่งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่มหาวิทยาลัยคู่สัญญาในทุกๆปีก็ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถดูได้ที่เพจ Facebook อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้อืมแล้วก็ล่าสุดที่ไปค้นมาคือเขาเปิดรับช่วงประมาณมกรากุมภาใช่ปะแล้วก็รูปโปสเตอร์ที่เขาใช้อะยังเป็นรูปที่เราถ่ายตอนที่เราไปประเทศรัสเซียอยู่เลยอะไรเงี้ยอืมก็ถ้าใครอยากติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรเงี้ยก็สามารถกดไลค์ได้เลยที่เพจของกองวิเทศสัมพันธ์อันนี้แล้วก็เขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดเรื่อยๆแล้วก็ต่อมาเอ่อหลังจากที่เราสมัครไปแล้วใช่ปะช่วงประมาณมกรากุมภาอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็เลือกเราสามารถเลือกได้เอ่อว่าเราจะไปเมืองไหนซึ่งมหาลัยคู่สัญญาตอนที่ตอนที่เราสมัครไปอะนะมันก็จะมีประมาณอยู่ สามสี่ เมืองก็จะมีเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กมอสโกนิชนีโนฟโกรัดแล้วก็อูราลเอ่อในส่วนที่เราสมัครไปเนี่ยจะเป็นนิชนีโนฟโกรัดเหตุผลที่เลือกนิชนีโนฟโกรัดเพราะว่าเหมือนตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยเรากังวลว่าถ้าเกิดไปเซนต์หรือว่าไปมอสมอสโกเนี่ยมันค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยจะแพงไหมเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะค่าครองชีพก็อาจจะสูงกว่าเมืองทั่วไปอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกอีกเมืองนึงก็คือเมืองนิชนีโนฟโกรัดซึ่งเป็นเมืองใหญ่หนึ่งในห้าของรัสเซียแล้วก็ไม่ได้ไกลจากมอสโกมากคือถ้าเกิดอยากไปเที่ยวมอสโกอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งรถไฟไปได้เลยประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เลยเลือกเมืองนี้ไปหลังจากที่ยื่นเอกสารสมัครต่างๆไปแล้วเนี่ยการสัมภาษณ์เนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองรอบรอบแรกเนี่ยเอ่อก็จะเป็นรอบที่เขาสัมภาษณ์เพื่อคัดเลือกนักศึกษาไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนส่วนรอบที่สองเนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อขอทุนซึ่งการสัมภาษณ์รอบสองเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะสัมภาษณ์หรือไม่สัมภาษณ์ก็ได้อืมแต่ว่ายังไงแล้วก็ต้องสัมภาษณ์รอบแรกงั้นเดี๋ยว อ่าจะเล่าให้ฟังละกันว่า รอบแรกกับรอบสองเนี่ยเขาสัมภาษณ์อะไรกันบ้าง ก็รอบแรกใช่ไหมเป็นรอบเอ่อคัดเลือกนักศึกษาไปเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยน ตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะดูจากเอกสารที่เราส่งไปว่าเราเขียนอะไรลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนในเอกสารการสมัครเขาก็จะมีให้เรากรอกว่าเรามีผลงานเรามีเกียรติเอ่อเรามีเกียรติบัตรอะไรบ้างได้รับอะไรดีเด่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะถาม ก็คือตอนนั้นที่เข้าไปอ่ะ เข้าไปในห้องปุ๊บอะก็จะมีอาจารย์ทั้งหมดแปดท่าน คืออันเนี้ยจำไม่ได้เลยว่ามีใครบ้างอืมแต่ว่าก็จะมีอาจารย์ในเอกของเราเนี่ยคนหนึ่งอืมเป็นเอกอาจารย์ในเอกภาษารัสเซียเขาก็เริ่มโดยการแบบถามเป็นภาษารัสเซียอะไรอย่างเงี้ยว่า เอ่อไหนลองแนะนำตัวเป็นภาษารัสเซียซิอะไรอย่างเงี้ยพูดเป็นภาษารัสเซียเลยนะแล้วก็แนะนำตัวไปแล้วก็เอ่อคำถามที่สองก็คือถามว่าทำไมถึงอยากไปเมืองนิชนีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ เราก็บอกว่า <clears throat> เหมือนเมืองนิชนีที่เราไปอ่ะมหาลัยที่เป็นคู่สัญญาเป็นมหาลัยเกี่ยวกับด้าน linguistic โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเรียนตัวภาษาอยู่แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะเป็นประโยชน์กับเราแล้วก็เหมือนมหาลัยที่เราไปอ่ะเขามีศูนย์ภาษาไทยด้วยซึ่งเราอ่ะสามารถเขาเรียกว่าอะไรไปเป็นอาสาสมัครหรือว่าไปเป็นแบบ เอ่อคนที่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยอะไรเงี้ยในมหาลัยเขาได้ อืมเราก็ตอบไป แล้วก็ นอกเหนือจากคำถามภาษารัสเซียอะไรเงี้ยเขาก็จะถามพวกความรู้ทั่วไปความรู้รอบตัวอะไรเงี้ยเกี่ยวกับ เอ่อมหาลัยของเราอะไรอย่างนี้แล้วก็มีถามว่า ถ้าไปแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยเออจะเอาอะไรไปเผยแพร่ก็ง่ายๆเราก็เลยบอกว่าเอออาจจะเป็นแบบ รำหรือว่าอาจจะเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วก็ พอจบคำถามนี้ใช่ป่ะเราก็เหมือนในใบสมัครของเราอ่ะมีการเขียนไปด้วยว่าเราอ่ะจบนักธรรมชั้นเอกซึ่ง ไอ้นักธรรมชั้นเอกอันเนี้ยคือเราสอบตั้งแต่สมัยแบบ ตอนเราอยู่มัธยมอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ต่อม สี่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยแบบอยู่ดีๆเขาก็ถามคำถามขึ้นมาว่า แล้วถ้าไปรัสเซีย จะ เผยแพร่อะไรเกี่ยวกับศาสนาพุทธในรัสเซีย ซึ่ง เราก็ อึ้งไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่คิดว่าแบบว่ามันจะมีคำถามนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยตอบไปว่าเราก็จะไปเผยแพร่ศาสนาพุทธที่เป็นแบบพุทธแท้อะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราก็ เหมือนอึ้งๆไม่รู้จะตอบอะไรไปก็ตอบว่าเออเราอยากจะไปเผยแพร่อะไรที่มันเป็นพุทธแท้เพราะว่าเหมือนในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยคนมันยังงมงายยังแบบ มีความเชื่อศาสนาพุทธศาสนาผีอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ เราก็อยากจะ เผยแพร่ในส่วนที่มันเป็นพุทธแท้จริงๆคือแบบการเดินทางสายกลางการเชื่อในตัวเองอะไรเงี้ยการไม่เบียดเบียนผู้อื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราก็ตอบไปอะไรเงี้ยอืมแล้วเขาแล้วเหมือนอาจารย์อะ พอเราตอบจบใช่ไหมอาจารย์ก็ถามกลับมาว่าแล้วพุทธแท้คืออะไร แล้วพุทธแท้คืออะไรแล้วก็เออ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรก็เงียบๆไปแล้วอาจารย์เขาก็จบคำถามก็ ก็จบไปแล้วสำหรับการสัมภาษณ์รอบแรกอันนี้ ในส่วนของการสัมภาษณ์รอบสองเนี่ยก็จะเป็นการสัมภาษณ์เพื่อขอทุน โดยทุนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ก็คือหนึ่งเป็นทุนสำหรับคนที่กิจกรรมดี กิจกรรมเด่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็อันที่สองก็คือเป็นทุนสำหรับคนที่เรียนดีแต่ว่ายากจนก็คือเกรดเฉลี่ยโอเค แต่ว่ารายได้พ่อแม่รวมกันไม่ถึง สามหมื่น อะไรอย่างนี้ ซึ่งเราเนี่ยก็ขอทุนประเภทที่สองไปก็คือเรียนดีแต่ยากจน ตอนไปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเยอะ เขาก็ถามแค่ประมาณว่า เออถ้าเกิดเราไม่ได้ทุนอ่ะ จะทำยังไง ก็คือด้วยความที่เราไม่รู้อะเนาะตอนนั้นอะหรือว่าอาจจะไม่ได้หาข้อมูลมามากพออะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตอบเขาไปว่าเออเราก็อาจจะหางานทำเพิ่มเติมผ่านอินเทอร์เน็ต หรือว่าแบบไปไปตามร้านอาหารไทย ในต่างประเทศ ซึ่ง จริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอ่อวีซ่านักเรียนของประเทศรัสเซียไม่ได้อนุญาตให้ทำงานด้วยอืมแต่ว่ามันก็ยังมีคนทำแต่ว่าทำเหมือนทำออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบไปทำตามร้านอาหารต่างๆ แล้วก็เงื่อนไขในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเงื่อนไขสำหรับเด็กต่างชาติในการทำงาน ในประเทศรัสเซียเนี่ยค่อนข้างยากในระดับหนึ่งเลยอืม ก็เขาก็ถามประมาณนี้ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม ต่อมาก็จะเป็นส่วนของวีซ่า วีซ่าเนี่ยก็ขอไม่ยากเลยสำหรับเอ่อ สถานทูตรัสเซีย ก็คือเหมือนเราแค่ไปตรวจใช่ปะตรวจพวก เอช ไอ วี อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย ได้ใบรับรองแพทย์ที่เป็นภาษาอังกฤษ ก็แล้วก็ไปเตรียมเอกสารตามที่หน้าเว็บเขาบอกไว้ให้อะไรเงี้ย อืม อันเนี้ยมันจะทำเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่เชิงทำออนไลน์ แต่ว่าก็คือเข้าไปทำเอกสารหน้าเว็บปริ้นออกมา แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดของเราเป็น แล้วก็มีใบเชิญจากมหาวิทยาลัย เออแล้วก็เอาไปยื่น ที่กงสุลของสถานทูตรัสเซีย แล้วเดี๋ยวทางเขาก็จะทำวีซ่าให้เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่เกิน อืม ประมาณนี้ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการได้ไปแลกเปลี่ยนที่ประเทศรัสเซีย ในส่วนของ part อื่นๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันต่อใน อี พี ต่อๆไป อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วย วันนี้เราก็ลาไปก่อน ปากกาปากกา